เหตุการณ์ฝังใจ เหตุการณ์ฝังใจ พวกท่านมีเหตุการณ์ฝังใจไหมฮะ เกี่ยวเรื่องด้านลบของเงินนะ เกี่ยวด้านลบต่างๆที่ตั้งแต่เด็ก มาถึงโตเนี่ย ท่านมีเหตุการณ์ฝังใจต่างๆไหมเกี่ยวเรื่องด้านลบ ด้านลบนะ อันนั้นให้ท่านปลดเลยนะ ลืมเลยหรือการให้อภัย เหตุการณ์ฝังใจเกิดจากกรณีหนึ่ง จะมี หนึ่ง มีบางหรือว่าเพื่อนๆ หรือคนรู้จักหรือแล้วแต่หรือญาติแล้วกัน เกิดมีการ มีสองกรณีนะหนึ่ง สร้างความเดือดร้อนเรา สอง เราไปสร้างความเดือดร้อนให้เขามีสองอย่าง นี่จะเกิดเหตุฝังใจ กรณีที่สมมตินะ เหตุการณ์หนึ่งเขามาสร้างความเดือดร้อนให้เรา มันจะฝังใจเลยฝังอยู่ในจิตสมมติเรากรณีที่ว่า ยืมเงินเรา แม้ไม่คืน หรือว่ามาชวนเราไปลงทุน พาเราไปเจ๊งพาเราไปเจ๊งอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ฝังใจผู้จักก็เป็น ชวนเราลงทุนมายืมเงินเราหรือชวนไปทำโน่นนั่นนี่พาเราไปเสียหายอ่ะเจ๊งขาดทุนเป็นหนี้เป็นสินเลย อันนี้คือจะเกิดเหตุการณ์ฝังใจ นะอันที่สอง กรณีที่เรา ดันไปชวนเขาอีก <laughs> ไปชวนเขาไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาอีกหรือไปยืมเงินญาติพี่น้องหรือแล้วแต่ นะเกิดเป็นความทุกข์ให้กับเขา ทุกข์ไปอยู่ที่เขาอะไรนี่เราก็ต้องทุกข์ด้วยนะที่ไปเรายังไม่มีไปคืนเงินให้เขาหรืออะไรแล้วแต่เหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเรา ผมเคยได้คุยแล้วเรื่องเนี้ยเนาะเราต้องมีการ รับผิดนะ รับผิดเลยนะรับผิด แล้วต้องให้อภัยตัวเองให้เร็วที่สุด อภัยตัวเองดื่มด่ำกับความผิดที่เกิดขึ้น นะไม่ว่าเขาจะ เอาเงินเราไปแล้วไม่คืนให้เราอ่ะนะ เมื่อไหร่ทวงแล้วทวงอีก เราเป็นฝ่ายทวงเรากลับทุกข์อีกไอ้คนที่ถูกทวงกลับสบายไงนะ <laughs> มันกลับตรงข้ามเพราะเราต้อง ไม่ทุกข์นะเราต้องดื่มด่ำกับความผิดพลาดตรงนี้มา และแปลเปลี่ยนเป็นความที่สวยงามสำคัญนะ ทุกข์มันเกิดขึ้นจากนะหนึ่งไปทำเขาเขาทำเรานะเพราะนั้น นี่คือการที่ต้องมาเป็นเหตุการณ์ฝังใจเราต้องจัดการแบบนี้ก่อน ชำระล้างตัวนี้ให้ออกจาก ความขุ่นมัว ความขุ่นมัวเนี่ยออกให้หมดก่อนเนาะ เหตุการณ์ฝังใจพอจะ ตามทันผมเนาะเหตุการณ์ฝังใจผมเข้ามาข้อที่3แล้วนะในเรื่องของ3ปัจจัย ที่ทำให้เรา เป็นทุกวันนี้ มันองค์ประกอบอย่างนี้ มันไป มันไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเราในจิต มันจิตเราอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นฮาร์ดแวร์เป็นฮาร์ดดิสก์อ่ะ จิตเรานี่เหมือนเป็นฮาร์ดดิสก์นะ ข้อมูลทุกอย่างเขาเรียกกรรม กรรมจะถูกบันทึกในจิตดวงจิตเราอ่ะ มันจะมีตัวเราจะมีการ เปลี่ยนแปลงเป็นคนแบบเหมือน เขาถึงบอกว่าคนเราอ่ะ จะมีการเกิดชีวิตใหม่ทุกวันเลย ความหมายคำที่ว่าทำไมคนเรามันเกิดขึ้นใหม่ทุกวัน มันมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน ไม่ใช่ว่าร่างกายสรีระ physical นะ มันเปลี่ยนทั้งจิตใจข้อมูลในจิตเรามีการเปลี่ยนทุกวันมีการเพิ่มแอปเพิ่มข้อมูลทุกวันทุกวันเห็นไหม คนเรามันจะมีการเกิดใหม่ทุกวันเลยท่านไหนยังเพราะการเกิดใหม่ของเราแต่ละวัน เราจะต้องมีโปรแกรมเข้าไปที่เป็นโปรแกรมที่โปรแกรมดีๆอ่ะโปรแกรมอย่างข้อหนึ่งภาษาเนี่ย จะเริ่มมีการเกิดใหม่ทุกวัน สำคัญเพราะมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะ ดวงจิตเรามันเหมือนมีกรรมอ่ะกรรมที่มาสร้างอยู่ในดวงจิตเราตลอดเวลาเลยเพราะถึงว่า สิ่งที่อดีตมาอาจจะเป็นกรรมที่เราทำไว้ มันไม่ไปไหนนะมันก็อยู่ในดวงจิตเรานะเขาบอกกรรมไม่สามารถจะไปลบล้างด้วยระบบบัญชี แบบเงินไม่ได้นะ กำไรขาดทุนไม่ได้ <laughs> วันนี้ อะไร ได้เงินมาได้เสียตังค์รายรับรายจ่าย ขอบคุณมากคุณลักกี้ให้กลับ มันไม่สามารถมาเหมือนคุยเหมือนอะไรรายรับรายจ่ายไม่ได้นะ ได้เงินมาแล้วจ่ายไปหักลบแล้วเท่ากับกำไรหรือเท่ากับขาดทุนหรือเท่ากับเสมอตัว แต่กรรมของคน มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นเลย มันดันไปอยู่ในจิตเรานะจิตใต้สำนึกเราคือดวงจิตเรานั่นแหละ จะไปเกิดกี่ครั้งกี่หนมันก็ไปด้วยนะมันไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทางพระก็เลยบอกว่า จงสร้างกรรมดีไว้นะบรรจุข้อมูลดีๆไหมนี่คือภาษาทางธรรมะเขาเรียกกรรมดีนะที่ผมคุยในข้อหนึ่ง เรื่องภาษาโปรแกรมเนี่ย อันนั้นแหละคือกรรมดี กรรมดีที่คุยว่าเนี่ยไม่ ฉันจะ กรรมดีอะไรบ้างเนี่ย เงินคือรางวัลของชีวิต เงินเต็มอากาศนี่คือกรรมดีนะเนี่ยกรรมดีเนี่ยเราจะใส่กรรมดีเข้าไปในสมองเราใหม่นี่คือการสร้างกรรมดีเพื่อจะเกิดเป็น ชีวิตใหม่เราทุกวัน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 ใส่กรรมดีเข้าไป เงินฮะดีนะนั่นแหละครับ